สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามา ทำความสะอาดสวนยางนะครับผมตัดหญ้านะฮะ ก็ทีมงานมาช่วยตัดนะครับผม กำลังเริ่มตัดได้ครึ่งสวนแล้วนะครับผม เนี่ย เพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูฝนด้วยนะครับผมอีกอย่างต้นยาง ใบก็ยังไม่คลุมกันนะครับผมหญ้าก็จะขึ้นนะครับผม มันก็จะขึ้นก็เราก็ตัดเอานะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีในการกำจัดหญ้านะครับผมเพราะว่ามันอันตรายนะครับผมแล้วก็มันจะทำให้ดินเราเสื่อมด้วยนะครับผมแล้วก็ ข้อเสียก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้ยางเราชะงักในการน้ำยางก็จะไม่ไหลนะครับผมเป็นเดือนเลยนะครับถ้าเราฉีดนะครับผม ถ้าฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมเราได้ ยอมตัดเอานะครับผม ตัดฮะ ไม่มีการใช้สารเคมีต่างๆนะครับผมในการ ฉีดหญ้านะครับ เนี่ย อากาศสวนยางนะครับผมลมเย็นดีเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ดูทีมงานเพิ่งตัดนะครับผม ครับผม หญ้าก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผม ก็ตัดมาจากนู่นเลยนะครับผม ทางเข้าฝั่งนู่นเลยนะฮะ ก็ข้างบนนั่นก็จะเป็นคลองนะครับผมคลองส่งน้ำนะครับผม แล้วก็มีสระอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมที่ผมเคยขุดเคยลงคลิปไปนะฮะก็อีกถัดไป200 เมตรก็เป็นลาดยางนะครับผม ดูทีมงานตัดให้นะครับผมวันนี้ ก็ ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะจบนะครับผม เหลือไม่เยอะนะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับผม ก็อากาศไม่ร้อนนะครับผมวันนี้แดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผมก็ลมเย็นด้วยนะครับผม ก็ ทำงานกันสบายเลยวันนี้นะฮะตัดหญ้านะครับผม เนี่ยฮะผม ไม่มีการใช้ยา สารต่างๆเลยนะครับผมนะฮะ อยู่ในช่วงการเปิดหน้ายางด้วยนะครับช่วงนี้นะฮะผม สวนยางพารานะครับผม นะฮะ เวลาเราตัดแล้วก็จะดูสวยงามนะครับผม หญ้าก็จะเน่าเปื่อยเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับผมหลังจากเราตัดเสร็จเราก็จะมีการใส่ปุ๋ยนะครับผม ใส่ปุ๋ยต่อไปเลยนะฮะ นะครับผม บรรยากาศสวยงามมากครับผม สวนยาง โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมชมสวนยางนะครับผมพัฒนาสวนนะครับผมช่วงนี้นะครับผมยังไม่มีคลิป DIY ลงนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับผมสวัสดีครับ